สวัสดีครับทุกๆคน ได้กุ้งมาแล้ว อันนี้เป็นกุ้งตัวเมีย ตัวนี้ใหญ่มาก ดูยังไงว่าเป็นกุ้งตัวเมีย ต้องดูที่ท้องลักษณะ ไม่ได้หาง่ายๆนะ แต่นี่สงสัยจะไม่ค่อยอาบน้ำเนี่ย รู้สึกว่ามันจะคลักไปหน่อยดูดิ <laughs> ตกกุ้งแม่น้ำกันครับ ผมลุงเหน่งแห่งบ้านสามน้ำ ตกกุ้งแม่น้ำเป็นประจำ ก็ตกเพื่อความอยู่รอด ต้องหาเงิน ต้องกิน ต้องใช้ ก็ต้องแบบนี้แหละ เพราะทำอย่างอื่นกับเขาไม่เป็น ก็ต้องมีอาชีพตกกุ้งบ้าง เอ่อ อยู่ตลาดพระเครื่องบ้าง ตามแต่โอกาสที่เหมาะสม วันนี้ก็เลยลงมาตกกุ้งหากินเป็นประจำแหละ วันนี้ลงมาทำคลิปสักหน่อย ก็โอเคนะครับ สวัสดีทุกๆคน ขอให้มีความสุข มีเงินใช้ สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ เอ้า โทรศัพท์ก็จะโทร กุ้งก็ติด อืม ดิ้นใหญ่เลย ตอกใหญ่เลย อือหือ สวยงาม สวยงาม นานๆจะเจอสักตัว พันกันมั่วเลยด้วย ลงไปในน้ำแล้วไปม้วนกันยังไงก็ไม่รู้ พันหมดเลย เฮ้ยอะไร อะไรมันดึงอีกกันเนี่ย กุ้งหรือปลาไม่รู้ กันโอ้นี่มันติดกันนี้เนี่ย อันนี้กุ้งแน่นอน แต่คันนู้นลงใส่จะเป็นปลา ดึงเบ็ดหัวทิ่มเลย นี่กุ้งแน่นอน สายสวยสายสวย นานจะได้ทักตัวอุ้ยอุ้ยกัด อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัด อุ้ยเบ็ดก็เกี่ยวอีกอือหือ เอ้าไอ้นี่ปะโท ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว กัดอยู่เลย ฉีกแล้วมั้งเนี่ย ใส่ใส่สั่งไปก่อน นี่กุ้งหรือปลาไม่รู้เนี่ยที่ดึงใหญ่เลย โอ้ปลาแน่นอน ปลาแน่นอน นั่นไง ว่าแล้วเชียว ตัวมันเล็กปล่อยไปก่อน อืม มีคันเบ็ดถ้าหัวทิ่มเลย อืม อืม มาแล้ว สวยงาม มีไซส์ มีไซส์ <laughs> ก็ต้องบอกว่ามีไซส์ มีไซส์ มันก็หนีบเจ็บดีเหมือนกัน หนีบเอาเลือดเลยอ่ะ ก็ต้องทนนะนะ ตกกุ้งไม่โดนกุ้งหนีบนี่ แสดงว่า เจ๋งไม่จริง มันต้องโดนมั่งแหละ แต่ถ้าลองถ้ามันหนีบนี่เรียบร้อยเลย เป็นหนอง ใหม่ๆลุงเหน่งโดนหนีบนะตามนิ้วเนี่ย บางทีเข้าซอกเล็บอย่างเงี้ย หืม เข้าอยู่นี่ รุ่งขึ้นอีกวันเป็นหนองเลย ปวดมาก เวลามันกัดหนองอะ อืม มาอีกแล้ว ตามนิ้วโป้งเลย เอ้วันนี้น้ำทำไมยังไม่ยอมหยุดสักทีฮะ อืม ไซส์ดี ไซส์ดี โอ้ย หนีบ อึ๊บ อือ อืม ไซส์ดี วันนี้แปลก เมื่อวานมาน้ำขึ้นนะ เอ้ยวันนี้ทำไมไม่ขึ้นนะ มันยังไงกัน รุ่นไปขึ้นทีเดียวเลยนู่นนะ บ่าย ปกติมันขึ้นแล้วนะเนี่ย วันนี้มันเป็นยังไงน้ำไม่ยอมขึ้น อยู่ไหมเนี่ย ลูดไปแล้วก็ไม่รู้ อืมแต่ลูดไปแล้ว มันดิ้นเบาเหลือเกิน น่าจะตัวใหญ่จัด <laughs> ดูเนี่ยมันมันเล็มเหยื่อแล้วก็หมดเลยเหมือนเนี่ย กุ้งเล็กๆนี่มันกินเหยื่อเก่ง เนี่ยของจริงของจริง อันนี้อยู่แน่ อืม ตกเพิ่งจะเจอเนี่ยกุ้งไข่ ติดหนวดนี่ไม่ได้เข้าปาก เอาคันนั้นดึงอีกแล้ว เหยื่อร่อนขึ้นมานี่จะหมดอยู่แล้วเหยื่อ เล็มไปเล็มมาจะหมด ใช้มันแค่นี้พอ เดี๋ยวได้ก็ตวงพอแล้ว เมื่อย ยังไม่ได้กินข้าวเลย เมื่อยด้วยนั่งนาน สงสัยจะได้แค่นี้ละมั้ง เงียบแล้วอ่ะ เงียบกริบเลยงั้นลุงเหน่งก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพบกันใหม่ อยู่ไหมอยู่ไหม อืม ตัวสุดท้าย อืม จนได้แหละ เรียบร้อยตัวสุดท้ายแล้ว ก็โอเคแล้ว สมความตั้งใจแล้ว ครับคลิปนี้ก็คงจะต้องพอแค่นี้แหละ <laughs> พอดีน้ำมัน น้ำมันเปลี่ยนมันก็เลยเป็นแบบนี้ก็ กุ้งไม่กินแล้ว แดดร้อนด้วย เดี๋ยวลุงเหน่งต้อง กลับไปก่อน ไว้คลิปหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ